แดงสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ ก็ช่วงนี้จะเห็นมิวออกสื่อบ่อยนิดนึงนะ เพราะว่า comeback มาแล้วนะคะ ก็แบบว่าคิดถึง follower ทุกคนมากเลยนะคะ ก็ หลังจากที่เมื่อวานไปประกวด MC มานะคะ ก็ได้ที่ 3 แล้วก็ได้ Popular Vote นะคะ ก็ได้ gift set จาก ชุบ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  MTI ค่ะ ที่มี พี่จอยดินานีนะจ๊ะ คนสวยคนนี้เป็นพรีเซนเตอร์ เหมือนกันไหมนะเหมือนกันไหม <laughs> ไม่ได้นะพี่เขาสวยยกให้พี่เขา โอเคก็ได้ gift set จาก MTI แล้วก็ได้จาก Grand Diamond Plaza นะคะ เป็น พวกสมุนไพรค่ะที่ มีน้ำมันหอมระเหยมีอะไรอย่างงี้เยอะแยะเลยก็นี่มีเป็นกล่องเลย ก็เมื่อวานที่ได้มานะคะ ก็มีแป้งแบบนี้นะคะ Vivid CC Foundation SPF 25 ค่ะ ได้มาทั้งหมด 4 กล่องนะคะ แต่ว่า อันนี้ เอ้ย อุบไว้ก่อนว่าวันนี้จะมาทำอะไรบอกก่อนบอกถึงผลิตภัณฑ์ก่อนก็ อันนี้ได้มา 4 กล่องนะคะ แต่ละกล่องก็จะ มีเบอร์ที่แตกต่างกันไปนะคะ เป็น N1 N2 C1 อะไรเงี้ยค่ะสำหรับสาวผิวขาวผิวคล้ำนะคะ หรือว่า ที่มิวได้มามี 3 เบอร์ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดสีมันดำกว่าผิวมิวอะไรอย่างเงี้ยก็มิวจะเอาสีที่เข้มกว่ามาผสมกับสีที่อ่อนกว่า แล้วก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เมื่อวานก็ได้อันนี้มาด้วย sunscreen ค่ะ แต่ว่ามิวแกะกล่องไปแล้วเป็นรุ่นวีวิทเหมือนกันนะคะ SPF 20 ค่ะ ก็เหมาะสำหรับทาเป็นมอยเจอไรเซอร์ก่อนลงรองพื้นนะคะ ก่อนแต่งหน้า เมื่อกี้จะเห็นคุณแม่แวบๆ แต่ไม่ยอมออกกล้องค่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวกลัวสวยเกินหน้าลูก เลิศ <laughs> ไม่ยอมให้ออกค่ะ แล้วก็มีลิปสติกแบบนี้นะคะปึ๊บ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 อะไรเอ่ย shimmer lipstick นะคะ เป็นเหมือนคล้ายๆลิปสติกที่มีผสมมอยเจอไรเซอร์เยอะนิดนึง แล้วก็มี shimmer ด้วยนะคะ ให้ความชุ่มชื่นค่ะ แท่งละ 175 บาท นะคะ ก็เมื่อกี้ลืมบอกราคาไปแป้งนะคะ แป้ง ตลับละ 275 บาท แล้วก็มีอันนี้ด้วย อะไรเอ่ย Acne Clear Cleansing Foam นะคะ โฟมล้างหน้าสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ ราคา 195 บาท โอเค วันนี้ที่จะมาบอกนี้ก็ ใครที่สนใจนะคะก็ไปได้ที่บูธของ MTI นะคะ ก็จะมีพวกสกินแคร์ลิปสติกเครื่องสำอางอะไรอย่างนี้ด้วยขายค่ะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาโปรโมทขายของนะจ๊ะ เราจะมาแจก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 จ้า แจกเลย นี่ แต่ว่า ก่อนแจกขออนุญาตต้องแบบว่าอยากแบบเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูแบบ เซเลบนิดนึง โอเคป้าก็ วันนี้ที่มิวจะแจกลิปสติกแท่งนี้นะคะสำหรับสาวๆนะคะ คนไหนที่ชื่นชอบลิปสติก นี่เลย สีนี้นะคะ เห็นไหม สีนี้ เหมาะสำหรับทั้งสาวผิวคล้ำนะคะ แล้วก็สาวผิวขาวก็ใช้ได้เหมือนกันเพราะว่ามันออกแนวแบบสีส้มๆดูแบบธรรมชาติค่ะ แจกไปเลยอันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกติกากันว่ามิวจะถามว่าอะไร อีกอย่างหนึ่งอันนี้สำหรับสาวๆแล้วนะ อีกอย่างหนึ่ง สำหรับสาวๆหนุ่มๆหรือว่าใครก็ตามนะคะ จะสาวจะหนุ่มก็ใช้ได้ทั้งนั้นเลย เพราะว่ามันเป็นโฟมล้างหน้านี่แกะให้ดูเลย สำหรับคนที่เป็นสิวหรือไม่สิวก็ใช้ได้นะจ๊ะ น่าจะได้สวยใสแบบนี้หรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็แจกเหมือนกัน นี่ อีกอย่างหนึ่ง แทงอันนี้ก็ได้รับ gift set มาจากแกรนด์ไดมอนด์นะคะ มิวได้มา 3 ขวดก็เลยจะเอามาแจกนะคะ เป็น Aroma Therapy Body Massage Oil นะคะกลิ่น Rose and Geranium ค่ะ สามารถใช้นวดนะคะ ทาเป็นน้ำมันนวดผิวกายค่ะ ซึ่งให้กลิ่นหอม ขนาดยังไม่ได้แกะนะคะ ยังหอมเลย นะคะ ก็ใช้นวดได้หรือว่าหลังอาบน้ำแล้วเนี่ยก็ใช้น้ำมันอันนี้นะคะชโลมบำรุงผิวก็ได้เช่นกันค่ะ สังเกตว่าทำไมมิวยุกยิกยุกยิก เพราะว่ายุงเยอะมากเมื่อกี้เปิดประตูทิ้งไว้แอบยุงเยอะ 3 ชิ้นนะจ๊ะ จะแจกให้กับ 3 คนแรกคำถาม ง่ายมากง่ายที่สุด จะถามว่ามิว เกิดวันอะไร วันที่อะไร เดือนอะไรและปีพศอะไรจ้า เอา ไม่ต้องตอบถูกหมดก็ได้นะ เอาแค่ 3 คำตอบแรกที่ใกล้เคียงที่สุดที่หมดที่สุดเราแจกไปเลยจ้ะลิปนะจ๊ะ MTI โฟมล้างหน้านะจ๊ะ Acne Clear แล้วก็น้ำมันหอม อันนี้นะจ๊ะแจกไปเลยสำหรับ 3 ท่านแรกที่ตอบใกล้เคียงที่สุดค่ะ กับคำถามที่ว่ามิวเกิดวันอะไร วันที่อะไร เดือนอะไร และปีพศอะไรนะคะ อันนี้ไม่ได้สร้างกระแสนะคะ อย่าไล่ค่ะ กดไลค์ได้แต่อย่าไล่นะคะ อยากแจกจริงๆ เพราะว่าเมื่อวานไปประกวดมาแล้ว มันก็รู้สึกดีใจแล้วใช่ปะแล้วก็อยาก แบ่งปันผลิตภัณฑ์กับเพื่อนๆ เพราะว่ามันเยอะมากเลย นี่มิวก็แจกเหมือนกันเก็บไว้ใช้ เพราะว่าลิปสติกแท่งนึงมันก็ใช้ได้นานอะเนาะ เพราะเก็บนานไปมันก็ไม่ดีเท่าไหร่ โอเค อันนี้ลงกล่อง อันนี้แจก ชุบ ดูดีปะเนาะ โอเค วันนี้ก็หมด topic ของวันนี้แล้ว 6 นาทีกว่าแล้วเดี๋ยวจะเบื่อกันงั้น ขอลาไป ทานฟิชโชอันนี้ไม่แจกนะนี่กินเองทานฟิชโชก่อนนะ บ๊ายบาย